ถ้าหากแอดมินจะพูดเข้าประเด็นหัวข้อเลย โดยที่ไม่ได้พูดถึงเหตุปัจจัยต่างๆ คิดว่าคงถูกคนบางกลุ่มด่าเละเทะค่ะ เหตุนี้แอดมินจึงจะเรียบเรียงเรื่องนี้แบบรอบคอบที่สุด เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านรับชมคลิปกันให้จบเพื่อข้อมูลที่ครบถ้วนนะคะ โอเคมาเริ่มกันเลยค่ะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ท่านเอาทรัพย์สินและเสบียงมาจากไหนเพื่อเลี้ยงผู้คน และทุนในการสร้างกรุงในช่วงที่หัวเมืองบางเมืองยังแข็งข้อ รวมทั้งพม่าข้าศึกก็ยกมาในช่วงต้นกรุงธนบุรี ช่องของเราเชื่อว่าพระองค์ไม่ได้ยืมเงินจากจีน หรือใครมันแน่ แต่เกิดจากการค้า การบริหารเมืองต่างๆ ใต้การปกครอง และการประมูลขุดสมบัติค่ะ ตัดกลับมา หากย้อนกลับไปเราก็จะเห็นว่าหลังเสียกรุง พม่าไม่ต้องการให้สยามตั้งตัวได้อีก เหตุนี้จึงทำการปล้นสะดมและเผาเมือง กวาดต้อนผู้คนกลับอังวะไปเป็นจำนวนมาก และคนที่ยังหลงเหลืออยู่ ก็แทบจะหาอาหารเพื่อมาดำรงชีวิตแทบไม่ได้เลย บางคนถึงกับอดตายไปก็มี เหตุนี้เสบียงอาหารในโซนภาคกลางจึงแทบจะหากันไม่ได้ และถึงแม้พระเจ้าตากจะตีเมืองหลักๆในภูมิภาคเขตนี้ได้แล้ว แต่เสบียงจากเมืองเหล่านั้นที่นำมาเลี้ยงกองทัพก็ไม่ได้เพียงพอ เพราะเราต้องอย่าลืมว่าในทุกครั้งที่ตีได้เมืองใด ผู้คนในกองทัพพระเจ้าตากก็ย่อมมากขึ้นเป็นเงาตามตัว แน่นอนว่าปัญหาเกิดขึ้นแน่ หากผู้คนหลักหมื่นอยู่ในกรุงธนบุรี ช่วงสถาปนากรุงใหม่ๆ แต่ทว่ามีคนเพียงจำนวนน้อยที่จะรับรู้ว่ากรุงธนบุรีในช่วงต้นนั้นต้องผ่านมรสุมการเสียสละของไพร่บ้านพลเมืองมากแค่ไหน และนี่ก็คือชื่อตอนของเราในวันนี้ค่ะ กรุงธนบุรีที่ใครอาจไม่รู้จัก ในพงศาวดารมีเขียนเรื่องความยากลำบากในช่วงตอนต้นที่สถาปนากรุงธนบุรีไว้เพียงหนึ่งหน้าว่า พุทธศักราช 2311 หลังจากตีค่ายโพธิ์สามต้น และจะเสด็จยกทัพไปเมืองธนบุรี ปีชวดสำริดที่โศกทอดพระเนตรเห็นอัฐิกะเรวละคนทั้งปวง อันถึงพิบัติชีพตายด้วยทุพภิกขะ โจระโรคะ สุมกองอยู่ดุจหนึ่งภูเขา แลเห็นประชาชน ซึ่งลำบากอดอยากอาหาร มีรูปร่างดุจหนึ่งเปรตปีศาจ ทรงพระสังเวชประดุจมีพระทัยเหนื่อยหน่ายในราชสมบัติจะเสด็จไปเมืองจันทบุรี เหตุนี้สมณพราหมณาจารย์ เสนาบดีประชาราษฎร ชวนกันกราบทูลอาราธนาวิงวอน จึงเสด็จยับยั้งอยู่ณพระตำหนักเมืองธนบุรี จำเดิมแต่นั้นด้วยพระกำลังพระกรุณา พระราชอุตสาหะในสัตว์โลกและพระพุทธศาสนาจะทรงบรรทมทรงเสวยเป็นสุขอยู่ก็หามิได้ แต่กลับทรงมีพระเมตตา ต่อสัมมนาอาจารย์ เสนาบดี อาณาประชาราษฎรยาจกวณิพกคนโซอนาถา ทั่วทุกเสมามณฑลเกลื่อนกล่นกัน ต่างก็มารับพระราชทานมากกว่า 10,000 ฝ่ายข้าราชการ ทหารพลเรือนไทยจีนนั้น รับพระราชทานข้าวสารเสมอคนละถัง กินคนละ 20 วัน แต่บริบททางสังคมนั้นอาจจะเห็นกันไม่ชัดในพงศาวดารสักเท่าไหร่ค่ะ หากเทียบกับจดหมายมองซิเออร์คอในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2312 หลังเสียกรุงราว1 ปีเศษที่มองซิเออร์คอได้เล่าถึงสภาพสังคมในกรุงธนบุรีไว้ว่า เมื่อข้าพเจ้าได้ไปถึงเมืองสยาม ได้เห็นราษฎรพลเมือง ซึ่งได้รอดพ้นเงื้อมือพม่าไปได้นั้น ยากจนเดือดร้อนอย่างที่สุด ในเวลานี้ดูเหมือนดินฟ้าอากาศจะไม่ช่วยเลย ฝนก็ไม่ตกตามฤดูกาล ชาวนาได้หว่านข้าวถึง3 ครั้ง ก็มีตัวแมลงคอยกินรากต้นข้าว และรากผักทุกๆอย่าง โจรผู้ร้ายก็ชุกชุม มีทั่วทุกหนทุกแห่ง เพราะฉะนั้นถ้าจะไปไหนจะต้องมีอาวุธติดมือไปด้วยเสมอ เมื่อข้าพเจ้าได้มาถึงบางกอก พระยาตากเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่ได้ทรงต้อนรับข้าพเจ้าเป็นอย่างดี และโปรดให้ข้าพเจ้าเลือกที่ดิน จดหมายชาวต่างชาติฉบับนี้จึงสะท้อนให้เห็นว่ากรุงธนบุรีในช่วงเริ่มต้นนั้นไม่ได้สวยงามอย่างที่คิด ผู้คนทั้งหลายต้องเจอกับความยากลำบากกันมาก และจดหมายของมองซิเออร์คอก็ยังไม่จบค่ะ เขาก็ยังได้เล่าเรื่องวิธีการหาทรัพย์สินของคนในยุคนั้นอย่างน่าตกใจ มองซิเออร์คอเล่าว่าเมื่อปีก่อนและในปีนี้พวกจีนและสยามไม่ได้หากินอย่างอื่น นอกจากเที่ยวทำลายพระพุทธรูปและพระเจดีย์พวกจีนได้ทำให้เงินทองในเมืองสยามไหลมาเทมา และการที่กรุงสยามกลับตั้งตัวได้เร็วเช่นนี้ก็เพราะความหมั่นเพียร เมื่อพวกจีนได้ทำลายวัดภูไทยซึ่งเป็นวัดใหญ่อยู่ใกล้กับโรงเรียนสามเณรนั้น ข้าพเจ้าได้กลับมาถึงเมืองสยามแล้ว ในวัดนี้เมื่อทำลายลงแล้ว พวกจีนได้พบทองเป็นอันมาก พอจะบรรทุกเรือยาวได้ถึง3 ลำในวัดที่พระเจ้าแผ่นดินทรงผนวดเรียกวัดประดู่ วัดเดียวเท่านั้นก็ได้พบเงินถึง5 ไห และวัดอื่นๆก็มีเงินทุกวัดมากบ้าง น้อยบ้าง ถ้าพวกจีนไม่ใช่เป็นคนมักได้แล้ว ในเมืองสยามทุกวันนี้ก็คงไม่มีเงินใช้เป็นแน่ เพราะพวกพม่าได้ขนไปจนหมดสิ้น เพราะฉะนั้นการที่ได้มีการค้าขายกันในทุกวันนี้ก็เป็นเพราะพวกจีนได้ไปเที่ยวขุดเงินทองที่ฝังไว้ตามดินและบรรจุไว้ตามพระเจดีย์นั่นเอง เรื่องราวเหล่านี้อยู่ในช่วงต้นกรุงธนบุรี และเป็นเรื่องราวที่ผู้รู้หลายท่านตั้งใจปกปิดไม่อยากจะกล่าวถึง โดยเฉพาะเรื่องที่ชาวต่างชาติผู้นี้พูด และคนไทยรับรู้กันแบบลับๆในชื่อสั้นๆของเหตุการณ์นี้ว่าการประมูลขุดสมบัติอยุธยา จริงๆเรื่องของการเจาะเจดีย์ขุดหลุมหาสมบัติในเขตวัด คนสมัยก่อนหน้าพวกเราประมาณ 30-40 ปี คนยุคนั้นส่วนใหญ่ถือว่าเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ เพราะการผูกปมบริบททางสังคมในตอนนั้น โดยไม่ได้คิดถึงบริบทในอดีตว่าคนที่รอดหลังเสียกรุงนั้นมีชีวิตอย่างไร ในช่วงต้นแอดมินก็ได้เล่าไปแล้วว่าต้นกรุงธนบุรีนั้น ข้าวเสบียงอาหารเป็นสิ่งที่หาได้ยากมาก ด้วยเหตุปัจจัยทั้งสงครามและสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ซ้ำเติมผู้คนในกรุง สันนิษฐานว่าพระเจ้าตากสินต้องนำเงินที่ได้จากการประมูลขุดสมบัติและสมบัติบางส่วนมาเพื่อซื้อข้าวเลี้ยงชาวบ้านชาวเมือง รวมทั้งซื้อพวกผ้าที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตของชาวเมือง นอกจากนี้พระเจ้าตากสินยังมีหัวคิดที่ดีในทางการค้า ท่านรับซื้อข้าวจากพ่อค้าหลายคนที่ฉวยโอกาสขึ้นราคา จนราคาข้าวสารเริ่มเฟ้อ และกลับมาราคายุติธรรมอีกครั้งในที่สุด อีกทั้งยังกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าขายหลายประการ และในขณะเดียวกัน พระมหากษัตริย์พระองค์นี้ก็ทรงตรากตรำทำศึกรวมแผ่นดินปราบก๊กใหญ่ไปด้วย และในอีกบางครั้งก็ต้องเสด็จไปรับศึกพม่าที่ยกมา พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่เห็นคุณค่าของชีวิตผู้คน เพราะหากเสด็จไปที่ต่างๆ ก็ทรงแจกเสบียง เครื่องใช้สมควรแก่ฐานะ ผู้คนบางส่วนจึงเข้าร่วมกับพระองค์ และเข้ามาในกรุงธนบุรี อีกทั้งในการทำศึกสงครามบางครั้ง ท่านก็นิยมการเจรจาก่อนจะรบจนแตกหัก พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ชอบใช้การเจรจาทางการทูตเพื่อหลีกเลี่ยงการสู้รบ หากเมืองใดยอมอ่อนน้อม ก็ทรงมีพระเมตตาชุบเลี้ยง พระราชทานทรัพย์เครื่องใช้สมควรแก่ฐานะกับคนกลุ่มนั้นๆเสมอ เหตุนี้จึงถือได้ว่าทรัพย์ที่พระองค์ได้มาจากการประมูลขุดสมบัติของกรุงศรีอยุธยาส่วนใหญ่ มักจะใช้ไปในทางการรวมแผ่นดินและสร้างแผ่นดิน หากเราจะมองลึกไปมากกว่านั้น จุดประสงค์ของผู้สร้างเจดีย์หรือฝังสิ่งของมีค่าเอาไว้ ก็เพื่อจะทำนุบำรุงพุทธศาสนา และถวายเป็นพุทธบูชา แต่ทว่าเมื่อบ้านเมืองเกิดภัยสงคราม บ้านเมืองพังพินาศ ผู้คนตกยาก ศาสนาก็เศร้าหมอง การที่ผู้มีบุญนำทรัพย์สินส่วนนี้ไปใช้ในการสร้างเมือง สร้างกรุงใหม่ และช่วยผู้คนให้กลับมาอยู่ดีมีสุข รวมทั้งพุทธศาสนาก็กลับมาประดิษฐานมั่นคงตามเดิม จึงถือว่าการประมูลขุดสมบัติในครั้งนี้เป็นเรื่องจำเป็นต่อยุคสมัยนั้น แต่หากเราศึกษาประวัติศาสตร์ โดยนำเอาจริตของเรากับสังคมบริบทในปัจจุบันไปตัดสินอดีต แอดมินคิดว่ามันคงจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่ อีกทั้งการตั้งกรุงธนบุรีในครั้งนี้จึงไม่ใช่เป็นการนับหนึ่ง แต่เรายังมีทุนพอสมควรที่ได้จากกรุงเก่าในการประมูลขุดสมบัติตัดกลับมาในจดหมายของมองซิเออร์คอ ก็ยังพูดถึงพระเจ้าตากสินไว้ว่า ครั้นเมื่อวันที่ 25 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2313 ก็ได้มีพระราชโองการให้เราไปเฝ้าของถวายนั้นเจ้าพนักงานได้เอาไปกองไว้ที่ท้องพระโรงข้างพระโซนพระเจ้ากรุงสยามได้รับสั่งถามถึงมองซิเออร์คอและได้โปรดพระราชทานหมากให้กับเรารับประทานและพระราชทานผ้าและเงินตามแบบธรรมเนียมของเมืองนี้แล้วจึงได้รับสั่งให้เสนาบดีเพิ่มที่ดินต่อกับที่ดินเดิมซึ่งได้พระราชทานให้พวกเข้ารีดไว้แล้วนั้นด้วยรุ่งขึ้นพระเจ้าแผ่นดินรับสั่งให้คนมาถามเราว่าจะต้องให้เงินแก่มองซิเออร์คอค่าของที่เอามาถวายนั้นสักเท่าไหร่เราจึงได้ตอบไปว่าการที่มองซิเออร์คอได้ส่งของมาถวายนั้นมิได้คิดจะเอาราคาอย่างใดดอกเป็นแต่จะขอให้พระเจ้าแผ่นดินได้ทรงพระกรุณาแก่สังฆราชมิชชันนารีและพวกเข้ารีดซึ่งอยู่ในพระราชอาณาเขตและขอได้ทรงพระเมตตาแก่บรรดาเรือฝรั่งเศสซึ่งจะไปค้าขายในเมืองสยามเท่านั้นเมื่อเจ้าพนักงานได้นำคำตอบอันนี้ไปกราบทูลแล้วจึงได้มีรับสั่งว่าถ้าเช่นนั้นเราจะจัดเรือไปพอนดิเชอรี่บรรทุกช้างไปให้มองซิเออร์คอสัก5เชือกบันทึกในช่วงนี้แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันดีต่อชาวต่างชาติและพระอัธยาศัยที่ดีในการเจรจากับชาวต่างชาติค่ะนอกจากนี้จดหมายมองเซนเยอร์เลอบองซึ่งเป็นชาวต่างชาติเช่นกันก็ได้บันทึกถึงกรุงธนบุรีในช่วงพุทธศักราช 2318 ไว้ว่าเวลาเดี๋ยวนี้อาหารการกินในเมืองนี้ยังแพงมากเพราะบ้านเมืองไม่ได้เป็นอันทำมาหากินมา15 ปีแล้วเพราะเหตุว่ามีสงครามไม่หยุดเลยสถานการณ์ณตอนนั้นก็ตรงกับศึกอะแซหวุ่นกี้ค่ะนั่นก็แสดงว่าการรื้อฟื้นทางเศรษฐกิจจริงๆก็น่าจะเริ่มหลังจากจบศึกครั้งนี้นั่นเองและการนับ15 ปีนั้นชาวต่างชาติคนนี้น่าจะนับมาตั้งแต่ปลายกรุงศรีอยุธยาที่ทำศึกกับพม่าอย่างไรก็ดีค่ะข้อความเพียงเล็กน้อยที่เป็นบันทึกร่วมสมัยชิ้นนี้ก็ทำให้เห็นถึงสภาพบ้านเมืองกรุงธนบุรีที่ไพร่บ้านพลเมืองต้องอดทนและต่อสู้หลายด้านในวิกฤตต่างๆไม่ว่าจะช่วงข้าวยากหมากแพงและช่วงศึกสงครามแต่เรื่องราวในส่วนนี้บางครั้งก็ไม่ค่อยจะมีคนหยิบออกมาพูดกันเสมือนกับเรื่องราวเหล่านี้เป็นกรุงธนบุรีที่ใครไม่รู้จักซึ่งกว่าจะเป็นไทยได้ในทุกวันนี้เราก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าผู้คนในกรุงธนบุรีเองก็เป็นส่วนสำคัญในการผลักดันเสียสละเลือดเนื้อมีส่วนให้ไทยได้เป็นไทยในปัจจุบันค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมสวัสดีค่ะ